สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ KOT Channel ก็ในคลิปนี้นะครับเรียวกันในเกม Onmyoji Server Global นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยหลังจากที่เราไปเปิดตัวหลักแล้วเราเกลือจาก rate ตัวหลักไปแล้วนะ เราจะมาลองเปิดตัวรองกันบ้างนะครับผมมาดูว่าตัวรองของเราเนี่ย จะได้สักกี่ตัวกันนะ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราย้ายไปที่ตัวรองกันเลยดีกว่าครับผมไป ไอ ดี รอง โอเคครับเราก็มาอยู่ที่ตัว ไอ ดี รองของเราแล้วนะซึ่ง ไอ ดี รองของผมนะครับผมก็จะเริ่มที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ แทงอัพยังเป็น ศูนย์ทับสาม นะ fukengaku ก็ยังไม่ออกมานะครับผมแล้วก็มียันอยู่ประมาณสองร้อยประมาณอ่าสองร้อยยี่สิบครับเจ็ดสิบก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบใบนะแต่สำหรับ ไอ ดี รองเนี่ยผมจะเอาให้ครบแค่ สามทับสาม เท่านั้นนะครับก็ตอนนี้ผมเปิดไปแล้วสองใบนะครับผมเป็นยันรายวันนะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มที่สิบใบแรกกันเลยดีกว่านะครับของยันแตกหักนะครับตามสูตรของเรานะครั้งนี้ผมจะเปิดไป สี่ สอง หนึ่ง สาม แล้วกันเนาะเออ เปิดไปสักแปดสิบนะสิบ เราให้เปิดเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม นะ อืมแต่ว่าสี่ สี่ อ่ะสี่ สอง สองเฮ้ยสี่ สอง สอง สาม ก็น่าสนใจนะเออสี่ สอง สอง สาม ดีกว่า นะ สี่ สอง ห้า สาม สี่ สอง สี่ สาม สี่ สอง สาม สาม มาเลขมงคลสวัสดิ์ชัยสี่ สอง สอง สามนะครับผม ต้องมีความก้าวหน้าดังนั้นนะนะ มาสิบใบแรกกันก่อนเลยนะฮะ เคียวเคียวเนียวริซุโย
クワセン車種ケチガンボダイバシ救急によりつ。
มาดูว่าจะได้ตัวอะไร มาเลยไหมมาเลยไหมมาเลยไหมสิบใบแรก ตัวที่หนึ่ง สองหวังว่าจะไม่เกลือเท่าไอดีหลักนะสาม
私の心のために
สี่
会わせてもらうね。
ห้า
勝利の兆しが見えてきました。
หก เจ็ด แปดอุ้ย เริ่มเค็มๆแล้วครับผมเก้า สิบ
しんしんと雨が降る。私を呼んでいるようね。
ที่ สิบใบพันไปนะฮะ มาอีกสิบใบ มา
病、と、
มา
会、じ、救急によりつ。
ใบที่หนึ่ง
拙者の体より
อันนี้สองยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
のみでござる。
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
尻尾で打っちゃうよ。
สามสิบ
と、ま。
สามเอ็
すぐ落ちちゃう。
สามสิบสองใบผ่านไปแล้วนะครับผมตอนนี้ ยังคงไร้ซึ่งวี่แวว ของ เอส เอส อาร์ นะฮะ ถ้าได้ เอส พี อินาบะคากุยะมาผมจะดีใจมากเลยนะ อ่าตอนนี้ สามสิบสองใบแล้วนะครับ ต่อไปก็ สี่สิบสอง
病、と、社、会、人、列、在、救急によりつ。
โอ้ย สองสาม
すぐ落ち
โอ้สี่ดาวสี่ดาว
わしの逆つぼより硬いものなど存在せんわ。
อี ห้า เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวอะไรเอ็นมูซูบิไม่นะซ้ำซ้ำไอดีนี้ด้วยประเด็นเลย อยากได้ตัวใหม่ๆบ้างอ่ะ
愛してる。
คือขอโทษทีครับ โอ้ยจุ๊บ เอ็นมูมาทั้งตัวหลักแล้วก็ตัวรองเลยนะ
運命が結ばれておるぞ。
แต่ก็ถือว่ามาเร็วนะ เพราะว่า สามสิบกว่าใบเองครับผม เกิดจะ สี่สิบใบนะ อ่ะ
拙者の体より
ต่อเลยไง หนึ่งทับ
勝利の
強靭な
สามแล้วครับตอนนี้นะ
兆しが見えてきました。
มาอีกตัวไหมมาอีกตัวไหม
ないでござる。
お兄ちゃん、どこにいる
คนนี้ได้อยู่ เอส เอส อาร์ หนึ่งทับสามแตกไปแล้วนะครับผมหนึ่งตัวนะ อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่สามสิบสองใบค่ะ ต่อไป สี่สิบสองใบ นะฮะ
救急によりつ。
มาดูกันว่าเราจะได้ครบ เอส เอส อาร์ เอส พี สามทับสาม ครบก่อน หนึ่งร้อยใบหรือเปล่าสำหรับ ไอ ดี นี้นะ สาม สี่
それ以上
ห้า
私に近づかない。
หก
運試しと行くゲロか。
เจ็ด แปด โอ้ยอ่านล้วนเลยป่ะน่ะเก้าโอ้ย
急げ急げ、おにぎりが俺を待ってるぜ。
สิบ แน่นอนจริงๆนะฮะ ล้วนๆอ่ะต่อไปก็ สี่สิบสองถึงห้าสิบสองแล้วนะ
病、と、
คนหอย
会、救急によりつ。
尻尾で打っちゃうよ。
อ่า หนึ่งสอง สาม
よろしくな。
สี่
貸してみーな。
ห้า
聞いたよ。
หก เจ็ด
お腹空いてるの。
แปดโอ้โหเงียบเหงามากเลยครับผม
新鮮な血。髪の舞は美しい。
เก้า โอ้ยเงียบมากสิบ
髪は
ผ่านไปแล้วห้าสิบสองใบ
鋭い刃でもあるわ。
เรามาดูกันว่า fukengaku ของ ไอ ดี นี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะออกมาไหมนะ
病、と、社、救急によりつ。
สอง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ เอส อาร์ หนึ่งแล้วอ่ะโอเค เอส อาร์ สอง โอ้ทำไม โอ้
鋭い刃でもあるの。
眉から出た私を見て。
อุ้ย ไม่จอไม่จอมืดเลยด้วยเหรอไม่จอมืดสักหน่อยเหรอ หกสิบใบผ่านไปแล้วหกสิบสองใบ มาต่อกันเลยครับบายตึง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 จับตึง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 
林、病、と、者、救急如律令。
หนึ่ง สองโอ้โหยามาวาโรนี่มาทุกเลทเลยนะของผมนะสาม สี่ ห้า หก
私の一族はみんな天性の踊り子だよ
เจ็ด อ่าเอสอาร์มาหนึ่งแปดเอสอาร์มาสองบางคุไม่มาแล้วฟูเก่งมาไหมเก้ามาไหมมาไหมไม่มา
鼓動などあるわ。
อุ้ยเค็มจังเลยจะถึงร้อยใบไหมเนี่ย
クラセン車種ケチガンボダ救急如律令。
อ๋ออันนี้ใบเดียวปะ ใช่ไหม อันนี้ผมเปิดใบเดียวนะขอโทษที อันนี้ผมเปิดใบเดียวนะ อ่ะสิบใบเหมือนเดิม ใบนี้หมดแล้วนะฮะ
林、病、と、者、会、人、列、在、善。
เรา
救急如律令。
เราว่าให้เซเมมันพูดจบก่อนเอออาจจะเป็นคลิปก็ได้นะ เออ หนึ่ง อาร์ สอง
それ以上
อาร์ สาม
私に近づかないで。
อ้าวโอ้โหนี่การูด้ามาเร็วเว้ย
僕はここにいますよ。
มาไหมมาไหมมาหน่อยมาหน่อย อยากสามทับสามแล้วอยากสามทับสามอยากสามทับสาม อุ้ยเจ็บปวดรวดร้าว แต่หมอแต่ว่า ไอ ดี นี้ก็จะเกลือเหมือนกัน ไม่นะ ไม่นะไม่นะ ไอ ดี นี้ไม่อยู่กับเกลือนะไม่นะ
と、者、会、救急如律令。
โอ้ยามาคาวาซารุมาเลยนะโผล่มาเอสอาร์เลยนะ ไหน เอส อาร์ มาแล้วอย่างนี้มันต้องโชคดีแล้วแหละ
教え子たち。
ห้า หก
台湾か最初
มามามาเจ็ด
眉から出た私を見て
ยังยังไงอีกเหรอแปดมาแล้ว
綺麗だと。
เดี๋ยวในชื่อจะเป็น
私の一番大切なお友達。会いに。
โอ้ฮาโปโชโจ อ่ะต่อต่อต่อ ต้องต้องมาแล้วต้องมาแล้วต้องมาแล้ว มา
病、と、救急如律令。
หนึ่งร้อยใบแล้วครับผม
拙者の体より強
หนึ่ง สอง
ないでござる。
หนึ่งร้อยใบแล้วนะสามสี่
しんしんと雨が降る。
ห้า
私を呼んでいるようね。
เฮ้ยมันเลทล็อกดวงสไลด์ไอดีผมหรือเปล่าเนี่ยทั้งสองไอดีเกลือหมดเลยนะ
しんしんと雨が降る。
เฮ้ย
私を呼んでいるようね。
เฮ้ย เฮ้ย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  สิบเจ็ด ไทชะ เฮ้ยไอดีได้อาชูล่าแล้วเย้ ไอดีได้อาชูล่าผมก็ดีใจแล้วนะฮะ เพราะว่าตัวอาชูล่าไอดียังไม่ดียังไม่มีนะก็ ทำให้ฟาร์มผมทำทีมฟาร์มนี้อะไรพวกนี้นะฟาร์มดะอะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้นเลยนะครับผมสำหรับอาชูล่านะ เย้ แต่ถ้าเกิดถ้าไม่ไม่ได้หมายความว่าหนูจะมาอีกนะลูกนะ เลทหลักตัวหลักเนี่ยหนูมาพอแล้วนะจ๊ะไม่ต้องมาแล้วนะและตัวนี้ก็ไม่ต้องมาแล้วนะได้มาแล้วนะครับสำหรับตัวเลทรองนะ ไอดีรองไอดีหลักมาครบแล้วนะไม่ต้องมาอีกแล้วนะจ๊ะไม่ต้องทำตัวเหมือนแฟนเธอนะ แหมภรรยาเธอเนี่ยรักพี่มากๆเลยมาบ่อยเหลือเกินนะ
私に近づかない。
ไม่ต้องลากกันมานะประเด็นคือไม่ต้องลากไทชามาด้วยนะเออไม่ต้องลากไทชามานะ มีอาชูล่าแล้ว ไม่ต้องลากไทชามานะ เอาเอาตัวที่กับหัวครับเออ
臨病救急如律。
ไทชาจะได้ไม่มาไทชาไทชาจะได้มึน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  ขอเป็น เอส พี อินาบะคามุยะแล้วกันนะ สามหุยสี่ดาวสี่คาวาซารุ
見ないでくだ
เอออีก ไอ ดี หนึ่งคาวาซารุไม่ออกเลยนะ ใช่
あなたの罪を洗ってあげます。
ไอ ไอ ดี หลักอะคาวาซารุไม่ออกเลยแล้วก็การูด้าสองตัวเองนะครับ
しんしんと雨が降る。
ผ่านไปแล้วร้อยสิบใบ
私を呼んでいるようね。
まったく。すぐ落ちちゃう。
อ่าร้อยสิบใบอันนี้ใบที่ร้อยยี่สิบนะฮะ สองทับสามแล้วนะร้อยยี่สิบแล้วนะ
と、者救急如律。
水であなたの罪を洗ってあげます。
อา สอง อา สาม จะ อา ล้วนมาเลยก็ไม่ว่าขอให้ออกมาเร็วๆหน่อยแล้วกันนะ เออ เออก็จัดไปดี อา ล้วนหมดเลยเออเขาบอก
紙すきの邪魔しないでよ。
นั่นไง อืมนั่นไง
しんしんと雨が降る。
เอออาล้วนจริงด้วยว่ะท่านผู้ชมอาล้วนจริงด้วยเออเอาดีเอาเขาหน่อยเอาเขาหน่อยเออ
私を呼んでいるようね。
อ่ะสิบใบ เราจะร้อยสามสิบใบแล้วนะ
臨、病、と、者、会、人、列、在、善。救急如律。
คิวคิวนิวดิสอยู่ มามามา สอง สามอุ้ยวันนี้มาเร็วสี่ อันนี้มันเหมือนแอนิเมชันเร็วกว่าปกติเพราะว่าต้องมาแล้วนี่ไง ตัวซ้ำแน่นอนเลย ว่าแล้ว มาทุก rate มาได้ทุกครั้งมาได้ทุกรอบที่เปิด
急げ急げ、おにぎりが俺を待ってるぜ。
คือเป็นตัวที่ได้บ่อยมากอ่ะอิบารากิโดจิเนี่ย เอส เอส อาร์ ด้วยนะ ได้บ่อยมาก ใช้คำว่าบ่อยมากเลยนะเออ ไหนตอนนี้เราเท่าไหร่ ร้อยสามสิบสามนะฮะ จบไปที่ร้อยสามสิบสามใบนะสำหรับตัว ไอ ดี รองของเรานะก็ถือว่าเกลือไหมก็เกลือนะ โหเยอะอยู่นะร้อยสามสิบสามใบเนี่ยนะฮะ อ่าก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันหน่อยดีกว่านะครับผมว่า ไอ ดี รองของผมเนี่ยได้ตัวอะไรมาบ้างนะไปดูกัน ก็ตัวแรกเลยจะเป็นตัวของ เอส เอส อาร์ นะครับผมเอ็นมุสุบิมาตัวแรกเลยแหกโค้งฝ่านรกมาเลยนะ เอ็นมุนะมาซ้ำนะครับผมมีตัวหนึ่งแล้วนะตัวที่สองก็จะได้แก่อาชูรานะครับตัวใหม่ใส่กิ๊กนะ ไอ ดี นี้ยังไม่มี ก็ถือว่าเออโอเคนะแล้วก็ตัวที่สามได้แก่อิบารากิโดจิ เอส เอส อาร์ นะครับผมก็ อ่ามาบ่อยเกินไปแล้วนะครั้งที่แล้วก็มาแล้วรอบหนึ่งนะครับผมก็มาอีกนะไม่ใช่มาอีกมันจะไม่เป็นไรนะมันเป็นนะมันเป็นนะเนี่ยมาสามตัวแล้วนี่จับไปรับ เดี๋ยวต้องสงสัยต้องจับยัดให้กินเอาแทงม้าดำแล้วนะสำหรับอิบารากิโดจินะครับผมนะ โอเคก็สำหรับ การเปิดกาชารอบนี้นะเปิดยันนะครับผมก็ประมาณนี้นะก็สรุปสามตัวก็ได้แก่เอ็นมุสุบินะครับ เอส อาร์ ทั้งสามตัวเลยเอ็นมุสุบิอาชูราตัวใหม่สำหรับ ไอ ดี นี้และ ได้แก่อิบารากิโดจินะครับผมตัวเก่าเจ้าเดิมมาได้ทุก rate แห่งได้ทุกด่านนะครับผมมาทุกเปอร์เซ็นต์นะครับโอเคก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม subscribe ให้กับช่องของผมและคลิปของผมด้วยนะคุณรบกวนด้วยนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ
いいえ、こちらこそ感謝しています。